สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันเช้านี่ <laughs> แต่ก็บ่เช้าหรอกเนาะค่ะอ่าสี่ห้าห้าโมงเช้าห้าโมงเช้าเนาะค่ะอ่า อ่ามื้อนี้ <laughs> อันก็ตื่นสวยแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์ก็เลยตื่นสวย ตื่นอ่าตื่นสายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันก็ อ่า มื้อนี้อันสิพาอ่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะอ่า ไปเมืองอันหม้องอพาร์ตเมนต์ที่อันเช่าอยู่เนาะค่ะเนาะอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ว่าอพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่นี่ว่าราคาเท่าใดเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ว่าหม้องที่อันอยู่นี่มันอยู่ที่อ่า ต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้อยู่ในโตเมืองเลยเนาะค่ะเนาะ เฮาออกมาจากโตเมืองประมาณอ่าสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ คันสมมุติว่าอันขับรถเข้าไปในตัวเมืองก็ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะ แต่คันนั้นเข้าไปสนามสนามบินเนาะค่ะเนาะสนามบินเขาเอิ้นสนามบินซูริกก็ประมาณสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าอยู่ต่างออกมาข้างนอกข้างนอกแน่เนาะค่ะเนาะแถว ชนบทเนาะค่ะ สิพามาเมืองว่าอ่าหม้องที่พักอยู่นี่ กับอ่าเขตชนบทนี่ราคาเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ไปกันค่ะเดี๋ยวอันพาไปเมืองค่ะ อันนี้ นี่ก็เป็นประตูทางเข้าเนาะค่ะเนาะ ประตูทางเข้าหมู่อันอยู่ชั้นสามเนาะค่ะเนาะ อ่าบัดนี้ ทางเข้ามา ก็ สิมี หม้องนั่งเล่นเนาะค่ะเนาะ งานบ่ทันได้เมียนอยู่เพิ่งตื่นเนาะค่ะเนาะ หม้องนั่งเล่นน้อยๆเนาะค่ะเนาะห้องน้อยๆ บัดทีนี้ อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ห้องนอนก็บ่ทันได้เมียนเนาะค่ะเนาะเพิ่งตื่นนอนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ห้องนอน บัดทีนี้ก็ ออกมาฝั่งนี่ สิเป็นห้องครัวเนาะค่ะ ถ้าเฮาย่างไปจั่งซี้แม่นบ่มันก็สิเป็นห้องครัว หม้องเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะห้องอาหารห้องห้องครัวห้องเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวย้อนมาฝั่งนี้ก่อน ก็สิมี ห้องน้ำ เอ้ยขอโทษเนาะค่ะเนาะ เนี่ยห้องน้ำห้องห้องห้องน้ำเนาะห้องส้วมเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็สิมีย่างถัดไปอีกก็สิเป็นอ่า หม้องห้องอาบน้ำหม้องหนึ่งข้างล่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเป็นอ่า พวกเอ่อห้องซักล้างนะคะเนาะข้างนอกก็สิเป็นระเบียงเนาะค่ะเนาะ ระเบียงไปข้างนอก เป็นระเบียง ระเบียงก็ใหญ่เติบอยู่เนาะค่ะเนาะหน้าหน้าร้อนนั้นสิปลูกผักในระเบียง <laughs> บัดทีนี้อันนี้ก็สิเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม มืดแน่นะคะ ห้องนอน บัดทีนี้ ไอ อ่ามันสิหม้องอันอยู่มันสิเป็นอ่าชั้นติดกับชั้นหลังคาเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยเช่าได้ถูกแน่ บัดนี้คันเฮาย่างมาทางนี้แม่นบ่ค่ะมันก็สิเป็นบันไดขึ้น ไปมันสิ มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำห้องส้วมอยู่ห้องหนึ่ง แล้วก็ ท่านได้เมียนเรือนเนาะค่ะเนาะกำลังตื่นเรือนก็สิรกแหน่ อีกห้องหนึ่งข้างใน เป็นออฟฟิศสามีเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะอันนี้อันบ่ได้เข้าไปมา ก็สิเป็น ห้องส้วมห้องอาบน้ำเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ อีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็คือชั้นข้างบนเนาะค่ะเนาะชั้นข้างบนหลังคา คือเราแนมลงไปก็สิเป็นจั่งซี้ อีกห้องหนึ่งอะสามี เป็นออฟฟิศสามีเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่เข้าไปรบกวนเพิ่น นี่ล่ะค่ะก็สิมี เว้าง่ายๆเลยก็คือมี สองห้องนอนสองห้องน้ำ แล้วก็สิมีห้องครัว แล้วก็ห้อง รับแขกเนาะค่ะเนาะห้องรับแขกน้อยๆ นะคะก็สิมี ห้องรับแขกน้อยๆแล้วก็อ่า ห้องแล้วก็ระเบียงเนาะค่ะเนาะมีสองห้องนอนได้เว้าอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำ แล้วก็ห้องรับแขกเนาะค่ะเนาะห้องรับแขกแล้วก็ ห้องครัวแล้วก็ระเบียงข้างนอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ ค่าเช่าก็สิอยู่ที่เนาะค่ะอ่า พันแปดร้อยสวิสแฟรงค์เนาะค่ะเนาะ ค่าเช่าอันนี้บ่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะเนาะ พันแปดร้อยสวิสแฟรงค์แต่ว่าตอนนี้อันก็บ่รู้ว่าเงินไทยมันเท่าใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คืออันอพาร์ตเมนต์จั่งซี้คือว่าเราไปเช่าในเมืองก็สิประมาณ สามสี่พันเหรียญเนาะค่ะเนาะ สามสี่พันสวิสแฟรงค์ประมาณนี้ สองพัน สามพันขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้อันมาเช่าอยู่ในต่างในออกมานอกเมืองแหน่น้อยๆมันก็เลยได้ค่าเช่าถูกแล้วนะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะค่าเช่าอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็สิแพงแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าค่าครองชีพมันสูงเนาะค่ะเนาะเงินเดือนก็สูงค่าเช่ามันก็ต้องแพงเนาะค่ะเนาะ อันนี้พันแปดก็คือว่า อันบ่ทันได้รวมค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะเนาะแล้วก็ค่าจอดรถ อันคนที่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะต้องเสียค่าจอดรถเองเนาะค่ะเนาะ หม้องอ่า พวกอันเช่าหม้องค่าจอดรถทั้งล่างก็คือว่า ล็อกละ จอดคือว่าจอดได้คันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หกสิบเหรียญต่อเดือนเนาะค่ะเนาะ เช่าสองล็อกก็เพราะว่าต้อง มีหม้องจอดมอไซค์นำเนาะค่ะเนาะเช่าสองล็อกก็ร้อยร้อยยี่สิบเหรียญเฉพาะค่าจอดรถเนาะค่ะเนาะ อ่า บัดนี้ ค่าน้ำค่าไฟก็สิจ่ายทุกสามเดือนเนาะค่ะเนาะ ค่าค่าน้ำก็บ่แพงปานใดดอกค่ะประมาณร้อยร้อยกว่าเหรียญสามเดือนแต่ว่าค่าไฟนี่อันบ่ฮู้กันก็สิประมาณ ส่ำๆกันหรือว่าแพงกว่ากันนิดนึงแหละอันนี้ลืมถามแฟนเนาะค่ะเนาะแต่ละแต่ละเดือนก็แล้วแต่ว่าเราใส่ <laughs> ใส่น้อยใส่หลายเนาะค่ะเนาะมันก็สิต่างกันไปแบบนี้เนาะ ก็สิกะประมาณสองร้อยหรือร้อยห้าสิบเนาะค่ะเนาะค่าไฟประมาณนี้แหละแต่ละเดือนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วก็ อัน ค่าเช่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดของอ่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะก็อยู่ประมาณ อ่า พันแปด บวกร้อยยี่สิบ อ่าค่ารถร้อยยี่สิบค่าเช่ารถเนาะอ่าค่าจอดรถร้อยยี่สิบแล้วก็ อ่า ค่าน้ำค่าไฟแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณ เดือนหนึ่งก็สิตกประมาณ พันแปดพันเก้า พันเก้ายี่สิบ ประมาณสอง คันคิดเฉลี่ยเฉลี่ยทั้งค่าน้ำค่าไฟ ก็สิประมาณสองพัน สองพันหนึ่งร้อยหรือว่าสองพันสองร้อยเนาะค่ะเนาะเราก็ไปตีเป็นเงินไทยเมืองว่าเท่าใดเนาะค่ะเนาะอันนี้คือว่าอันเช่าแบบถูกที่สุดแล้วเนาะค่ะอันค่าเช่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่สวิตเซอร์แลนด์ อ่า แต่กันเฮาสิเข้าไปเช่าในตัวเมืองอิหยังแบบนี้บางเทื่อมันก็อาจสิแพงกว่านี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าแบบคันเป็นห้องน้อยๆในตัวเมืองก็ถูกๆกว่านี้เนาะค่ะเนาะพันกว่าเหรียญอิหยังแบบนี้แต่ว่า มีเฉพาะห้องน้อยๆเนาะค่ะเนาะห้องน้อยๆอพาร์ตเมนต์น้อยๆแล้วก็เราบ่มีหม้องซักเสื้อผ้าส่วนตัวเนาะค่ะเนาะต้อง คล้ายๆกับว่าเอาเสื้อผ้าไปซักข้างล่างเป็น อาทิตย์นี้เราซักได้มื้อใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะอ่าอันก็ มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะที่สิมาเว้าอันก็ แค่ว่ามาแชร์ว่า ค่าเช่าเท่าใดเนาะค่ะเนาะอย่างถูกอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ หม้องอ่าใกล้กับซูริกเนาะค่ะบ่ไกลกับสนามบินซูริกประมาณสิบห้านาทีไปฮอดสนามบินซูริกแต่บางหม้องมันก็สิมีถูกกว่านี้ก็สิมีเนาะค่ะเนาะอันก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะอาจสิ อันนี้เฮาก็อยู่บ่ไกลจากอ่าสนามบินปานใดมันก็เลย อาจจะแพงแหน่นิดน้อยเนาะค่ะเนาะ เอาจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับรับชมวิดีโอจังใดก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ